นักเรียนคงได้เรียนรู้เรื่องการถ่ายทอดทางพันธุกรรมตามกฎของเมนเดลมาแล้ว ซึ่งเมนเดลได้ข้อสรุปมาจากการผสมพันธุ์ถั่วลันเตา ในบทเรียนนี้เราจะมาเรียนรู้กันต่อว่า ยีนทุกยีนของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด จะมีการถ่ายทอดทางพันธุกรรม เป็นไปตามกฎของเมนเดล และได้ผลการทดลองเช่นเดียวกับการทดลองของเมนเดลทุกประการหรือไม่ เริ่มจากการทดลองของวิลเลียมแบสเซนและลีจินัลพันเนตในปีคริสตศักราช 1905 ซึ่งทดลองด้วยการผสมพันธุ์ถั่วลันเตาแบบผสมพิจารณาสองลักษณะ หรือ dihybrid cross โดยผสมพันธุ์ถั่วลันเตาพันธุ์แท้ ลักษณะดอกสีม่วง เรณูรูปร่างยาว กับถั่วลันเตาพันธุ์แท้ ลักษณะดอกสีแดง เรณูรูปร่างกลม ได้ลูกรุ่น F1 มีลักษณะดอกสีม่วง เรณูรูปร่างยาว ซึ่งทำให้สรุปได้ว่า ลักษณะดอกสีม่วง และเรณูรูปร่างยาว เป็นลักษณะเด่น เมื่อนำลูกรุ่น F1 ผสมพันธุ์กันเอง ได้ลูกรุ่น F2 มีฟีโนไทป์ 4 แบบ ดังแสดงในตารางคือ ดอกสีม่วงเรณูยาว 296 ต้น ดอกสีม่วงเรณูกลม 19 ต้น ดอกสีแดงเรณูยาว 27 ต้น ดอกสีแดงเรณูกลม 85 ต้น เมื่อพิจารณาอัตราส่วนฟีโนไทป์แล้ว พบว่ามีอัตราส่วนเป็น 15.6 ต่อ 1 ต่อ 1.4 ต่อ 4.5 ซึ่งไม่เป็นไปตามอัตราส่วนในการทดลองผสมพิจารณา 2 ลักษณะของเมนเดล คือ 9 ต่อ 3 ต่อ 3 ต่อ 1 ดังนั้น วิลเลียมแบสเซนและลีจินัลพันเนตจึงสรุปว่า การถ่ายทอดทางพันธุกรรมของสีดอก และรูปร่างของเรณูของถั่วลันเตาที่ศึกษา มีความซับซ้อนมากกว่าลักษณะที่เมนเดลศึกษา โดยตั้งสมมุติฐานว่า ยีนที่ควบคุมลักษณะทั้งสองอยู่ใกล้กันทำให้การรวมกลุ่มของยีนในเซลล์สืบพันธุ์เกิดขึ้นอย่างไม่เป็นอิสระต่อกัน แต่ก็ยังไม่สามารถหาข้อสรุปที่ชัดเจนได้ จนกระทั่งในปีคริสตศักราช 1911 โทมัส ฮันต์ มอร์แกน จึงทำการทดลองผสมพันธุ์แมลงหวี่จำนวนมาก พบว่ามียีนหลายยีนที่อยู่บนโครโมโซมเดียวกัน และอธิบายการถ่ายทอดทางพันธุกรรมของยีนที่อยู่บนโครโมโซมเดียวกัน จึงทำให้วิลเลียม แบสเซนและลิจินัล พันเนตสามารถอธิบายได้ว่า ยีนที่ควบคุมลักษณะสีดอกและรูปร่างของเรณูของถั่วลันเตาอยู่บนโครโมโซมเดียวกัน อัตราส่วนของลูกรุ่น F2 จึงแตกต่างจากการทดลองของเมนเดล เรามาเรียนรู้กันต่อนะคะว่า เพราะเหตุใดยีนที่อยู่บนโครโมโซมเดียวกัน จึงมีอัตราส่วนของลูกรุ่น F2 แตกต่างจากการทดลองของเมนเดล จากการทดลองของวิลเลียม แบสเซนและลีจินัล พันเนตกำหนดให้ตัวอักษร R เป็นสัญลักษณ์แทนยีนที่ควบคุมสีของดอก โดย R ใหญ่แทนแอลลีนที่ให้ดอกสีม่วง ส่วน R เล็กแทนแอลลีนที่ให้ดอกสีแดง และกำหนดให้ตัวอักษร L เป็นสัญลักษณ์แทนยีนที่ควบคุมรูปร่างของเรนู โดย L ใหญ่แทนเรนูรูปร่างยาว ส่วน L เล็กแทนเรนูรูปร่างกลม ในกรณีที่ยีน R และยีน L อยู่บนโครโมโซมคนละโครโมโซม เมื่อผสมพันธุ์ถั่วลันเตาพันธุ์แท้ ลักษณะดอกสีม่วง เรนูรูปร่างยาว มีจีโนไทป์เป็น R ใหญ่ R ใหญ่ L ใหญ่ L ใหญ่ กับถั่วลันเตาพันธุ์แท้ ลักษณะดอกสีแดง เรนูรูปร่างกลม มีจีโนไทป์เป็น R เล็ก R เล็ก L เล็ก L เล็ก ถั่วลันเตาพันธุ์แท้ลักษณะดอกสีม่วง เรนูรูปร่างยาว สามารถสร้างเซลล์สืบพันธุ์ที่มีจีโนไทป์เป็น R ใหญ่ L ใหญ่ ได้เพียงแบบเดียว และถั่วลันเตาพันธุ์แท้ลักษณะดอกสีแดง เรนูรูปร่างกลม ก็สามารถสร้างเซลล์สืบพันธุ์ที่มีจีโนไทป์เป็น R เล็ก L เล็ก ได้เพียงแบบเดียว เมื่อเกิดการปฏิสนธิจึงได้ลูกรุ่น F1 ซึ่งมีจีโนไทป์เป็น R ใหญ่ R เล็ก L ใหญ่ L เล็ก และมีฟีโนไทป์เป็นดอกสีม่วง เรนูรูปร่างยาว เมื่อพิจารณาเปรียบเทียบกับกรณีที่ยีน R และยีน L อยู่บนโครโมโซมเดียวกัน ถั่วลันเตาพันธุ์แท้ลักษณะดอกสีม่วง เรนูรูปร่างยาว สามารถสร้างเซลล์สืบพันธุ์ที่มีจีโนไทป์เป็น R ใหญ่ L ใหญ่ ได้เพียงแบบเดียว และถั่วลันเตาพันธุ์แท้ลักษณะดอกสีแดง เรนูรูปร่างกลม ก็สามารถสร้างเซลล์สืบพันธุ์ที่มีจีโนไทป์เป็น R เล็ก L เล็ก ได้เพียงแบบเดียว เมื่อเกิดการปฏิสนธิจึงได้ลูกรุ่น F1 ซึ่งมีจีโนไทป์เป็น R ใหญ่ R เล็ก L ใหญ่ L เล็ก และมีฟีโนไทป์เป็นดอกสีม่วง เรนูรูปร่างยาว ซึ่งได้ผลเช่นเดียวกันกับกรณีที่ยีนอยู่บนโครโมโซมคนละโครโมโซม
นักเรียนเห็นไหมคะว่า ทั้งในกรณีที่ยีนอยู่บนโครโมโซมคนละโครโมโซม และกรณีที่ยีนอยู่บนโครโมโซมเดียวกัน การสร้างเซลล์สืบพันธุ์เป็นไปตามกฎแห่งการแยกหรือ
Law of Segregation
ของเมนเดลที่ว่า ยีนที่อยู่เป็นคู่จะแยกออกจากกัน ไปอยู่ในเซลล์สืบพันธุ์คนละเซลล์
มาติดตามกันต่อนะคะว่า รุ่น F1 ของทั้งสองกรณี จะสามารถสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้เหมือนกันหรือไม่ ในกรณีที่ยีนอยู่บนโครโมโซมคนละโครโมโซม รุ่น F1 จะสามารถสร้างเซลล์สืบพันธุ์ที่มีจีโนไทป์แตกต่างกัน 4 แบบ ได้แก่ R ใหญ่ L ใหญ่ R ใหญ่ L เล็ก R เล็ก L ใหญ่ R เล็ก L เล็ก ด้วยอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ต่อ 1 ต่อ 1 จะเห็นได้ว่าในกรณีนี้การสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของรุ่น F1 เป็นไปตามกฎแห่งการรวมกลุ่มอย่างอิสระ หรือ Law of Independent Assortment ของเมนเดล นั่นคือแอลลีน R ใหญ่ สามารถไปอยู่ในเซลล์สืบพันธุ์เดียวกับแอลลีน L ใหญ่ หรือแอลลีน L เล็กก็ได้ ในขณะเดียวกันแอลลีน R เล็กก็สามารถไปอยู่ในเซลล์สืบพันธุ์เดียวกับแอลลีน L ใหญ่ หรือแอลลีน L เล็กก็ได้ เมื่อพ่อและแม่ต่างก็สามารถสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้ 4 แบบ
หากเกิดการปฏิสนธิระหว่างเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อและแม่อย่างสุ่ม จะทำให้ได้ลูกรุ่น F2 ที่มีจีโนไทป์ดังแสดงในตาราง และมีฟีโนไทป์ได้ 4 แบบคือ ดอกสีม่วง เรนูยาว ดอกสีม่วง เรนูกลม ดอกสีแดง เรนูยาว ดอกสีแดง เรนูกลม ในอัตราส่วน 9 ต่อ 3 ต่อ 3 ต่อ 1
สำหรับในกรณีที่ยีนอยู่บนโครโมโซมเดียวกันและอยู่ใกล้ชิดกันมาก รุ่น F1 จะสามารถสร้างเซลล์สืบพันธุ์ที่มีจีโนไทป์แตกต่างกันได้เพียง 2 แบบ ได้แก่ R ใหญ่ L ใหญ่ และ R เล็ก L เล็ก ด้วยอัตราส่วน 1 ต่อ 1 เนื่องจากแอลลีน R ใหญ่อยู่บนโครโมโซมเดียวกับแอลลีน L ใหญ่ และแอลลีน R เล็ก อยู่บนโครโมโซมเดียวกับแอลลีน L เล็ก จึงทำให้แอลลีน R ใหญ่และแอลลีน L ใหญ่ต้องไปอยู่ในเซลล์สืบพันธุ์เดียวกันเสมอ ส่วนแอลลีน R เล็กและแอลลีน L เล็กต้องไปอยู่ในเซลล์สืบพันธุ์เดียวกันเสมอ ซึ่งเห็นได้ว่าในกรณีนี้การสร้างเซลล์สืบพันธุ์ไม่เป็นไปตามกฎการรวมกลุ่มอย่างอิสระของเมนเดล เมื่อพ่อและแม่ต่างก็สามารถสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้2แบบ หากเกิดการปฏิสนธิระหว่างเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อและแม่อย่างสุ่ม จะทำให้ได้ลูกรุ่น F2 มีจีโนไทป์ได้3แบบ และมีฟีโนไทป์ได้เพียง2แบบ ซึ่งเหมือนรุ่นพ่อแม่ คือดอกสีม่วงเรนูรูปร่างยาว และดอกสีแดง เรนูรูปร่างกลม ด้วยอัตราส่วน 3 ต่อ 1 นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า ในกรณีที่ยีน2ยีนอยู่บนโครโมโซมคนละโครโมโซม และในกรณีที่ยีน2ยีนอยู่บนโครโมโซมเดียวกันนั้น มีการถ่ายทอดทางพันธุกรรม เป็นไปตามกฎแห่งการแยกของเมนเดลเหมือนกัน แต่ในกรณีที่ยีน2ยีนอยู่บนโครโมโซมคนละโครโมโซม จะมีการถ่ายทอดทางพันธุกรรม เป็นไปตามกฎแห่งการรวมกลุ่มอย่างอิสระของเมนเดล ซึ่งสังเกตได้จากลักษณะฟีโนไทป์ที่พบในรุ่น F2 จำนวน 4 แบบ โดยมีฟีโนไทป์2แบบที่เหมือนกับฟีโนไทป์ในรุ่นพ่อแม่ คือดอกสีม่วง เรนูรูปร่างยาว และดอกสีแดง เรนูรูปร่างกลม และมีฟีโนไทป์อีก2แบบ ซึ่งแตกต่างจากฟีโนไทป์ในรุ่นพ่อแม่ คือดอกสีม่วง เรนูรูปร่างกลม และดอกสีแดง เรนูรูปร่างยาว การที่มีฟีโนไทป์ในรุ่น F2 แตกต่างจากฟีโนไทป์ในรุ่นพ่อแม่นั้น แสดงว่ายีนแต่ละยีนที่มารวมกันในเซลล์สืบพันธุ์เกิดขึ้นอย่างเป็นอิสระ สำหรับในกรณีที่ยีน2ยีนอยู่บนโครโมโซมเดียวกัน การถ่ายทอดทางพันธุกรรมไม่เป็นไปตามกฎการรวมกันอย่างอิสระของเมนเดล ซึ่งสังเกตได้จากลักษณะฟีโนไทป์ในรุ่น F2 ซึ่งพบเฉพาะฟีโนไทป์ที่เหมือนกับฟีโนไทป์ในรุ่นพ่อแม่เท่านั้น แสดงว่ายีนแต่ละยีนที่มารวมกันในเซลล์สืบพันธุ์เกิดขึ้นโดยไม่เป็นอิสระต่อกัน นักเรียนคิดว่าในกรณีที่ยีน2ยีนอยู่บนโครโมโซมเดียวกัน มีโอกาสที่จะพบลูกรุ่น F2 มีฟีโนไทป์แตกต่างจากรุ่นพ่อแม่ได้หรือไม่ เราย้อนกลับไปดูการทดลองของวิลเลียมแบสเซนและลีจนาพาเนตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็นได้ว่าลูกรุ่น F2 มีฟีโนไทป์ที่แตกต่างจากรุ่นพ่อแม่อยู่2ฟีโนไทป์คือดอกสีม่วง เรนูรูปร่างกลม และดอกสีแดง เรนูรูปร่างยาว จากข้อสรุปที่ว่ายีนทั้งสองนี้อยู่บนโครโมโซมเดียวกัน นักเรียนคิดว่าฟีโนไทป์ที่แตกต่างจากฟีโนไทป์ในรุ่นพ่อแม่เกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น เรามาทบทวนเรื่องการสร้างเซลล์สืบพันธุ์กันสักนิดนะคะ
นักเรียนคงจำได้ว่าการสร้างเซลล์สืบพันธุ์นั้นเกี่ยวข้องกับกระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส ซึ่งมีเหตุการณ์สำคัญคือการเข้าคู่กันของฮอโมโลกัสโครโมโซมที่เรียกว่าไซแนปซิส แล้วเกิดการแลกเปลี่ยนส่วนของโครโมโซมระหว่างฮอโมโลกัสโครโมโซมที่เรียกว่า crossing over การเกิด crossing over นี่เองที่ทำให้ยีนที่อยู่บนโครโมโซมเดียวกัน แยกไปอยู่ในเซลล์สืบพันธุ์คนละเซลล์ได้ ได้เซลล์สืบพันธุ์ทั้งแบบที่เหมือนกับพ่อแม่ และแบบที่ต่างจากพ่อแม่ นักเรียนพอจะคิดออกแล้วใช่ไหมคะว่า ในการทดลองของวิลเลียมแบสเซนและลีเจเนลพันเนตนั้น ฟีโนไทป์ของลูกรุ่น F2 ซึ่งแตกต่างจากฟีโนไทป์ในรุ่นพ่อแม่ เป็นผลมาจากการเกิด crossing over ในขณะที่รุ่น F1 สร้างเซลล์สืบพันธุ์นั่นเอง ทำให้รุ่น F1 สร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้ 4 แบบ โดยมี 2 แบบที่เหมือนกับพ่อแม่ ซึ่งเป็นผลจากการไม่เกิด crossing over และอีก 2 แบบที่ต่างจากพ่อแม่ ซึ่งเป็นผลจากการเกิด crossing over เมื่อเซลล์สืบพันธุ์ของรุ่น F1 เกิดการปฏิสนธิอย่างสุ่ม ทำให้รุ่น F2 มีฟีโนไทป์ได้ 4 แบบ โดยฟีโนไทป์ 2 แบบเหมือนกับพ่อแม่ และอีก 2 แบบต่างจากพ่อแม่ จะเห็นได้ว่าลักษณะฟีโนไทป์ในรุ่น F2 ขึ้นอยู่กับการเกิด crossing over ในขณะที่รุ่น F1 สร้างเซลล์สืบพันธุ์ หากเกิด crossing over ก็จะได้เซลล์สืบพันธุ์ที่มีจีโนไทป์ต่างจากพ่อแม่ ทำให้รุ่น F2 มีฟีโนไทป์ต่างจากรุ่นพ่อแม่ หากไม่เกิด crossing over ก็จะได้เซลล์สืบพันธุ์ที่มีจีโนไทป์เหมือนกับพ่อแม่ ทำให้รุ่น F2 มีฟีโนไทป์เหมือนกับรุ่นพ่อแม่ด้วย ทั้งนี้อัตราส่วนของฟีโนไทป์ในรุ่น F2 นั้น ขึ้นอยู่กับโอกาสของการเกิด crossing over ซึ่งเป็นผลมาจากระยะห่างระหว่างยีน หากยีนอยู่ใกล้กัน จะมีโอกาสเกิด crossing over ได้น้อย จึงทำให้ได้รุ่น F2 ที่มีฟีโนไทป์ต่างจากพ่อแม่มีจำนวนน้อย หากยีนอยู่ห่างกัน จะมีโอกาสเกิด crossing over ได้มาก จึงทำให้ได้รุ่น F2 ที่มีฟีโนไทป์ต่างจากพ่อแม่มีจำนวนมากสำหรับการเขียนจีโนไทป์ในกรณีที่ยีนอยู่บนโครโมโซมคนละโครโมโซมกันนั้น มีวิธีการเขียนดังนี้ ซึ่งนักเรียนคงคุ้นเคยกันดี ส่วนการเขียนจีโนไทป์ในกรณีที่ยีนอยู่บนโครโมโซมเดียวกันนั้น จะมีเครื่องหมายทับคั่นอยู่ระหว่างแอลลีนที่ได้รับมาจากพ่อแม่ ซึ่งทำให้ทราบว่าแอลลีนใดอยู่บนโครโมโซมเดียวกัน ดังตัวอย่างที่แสดงในภาพ รุ่น F1 มีจีโนไทป์เป็น R ใหญ่ L ใหญ่ ทับ R เล็ก L เล็ก ซึ่งทำให้ทราบว่าแอลลีน R ใหญ่และ L ใหญ่อยู่บนโครโมโซมเดียวกัน และแอลลีน R เล็กและ L เล็กอยู่บนโครโมโซมเดียวกัน โดยโครโมโซมหนึ่งได้รับมาจากพ่อ และอีกโครโมโซมหนึ่งได้รับมาจากแม่ นอกจากนี้การเขียนจีโนไทป์ของยีนที่อยู่บนโครโมโซมเดียวกัน อาจเขียนโดยการขีดเส้นตรงในแนวนอน เพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์แทนโครโมโซมก็ได้ ดังแสดงในภาพ ซึ่งทำให้ทราบว่าแอลลีนใดอยู่บนโครโมโซมเดียวกัน นักเรียนคงพอจะเข้าใจการถ่ายทอดทางพันธุกรรมของยีนที่อยู่บนโครโมโซมเดียวกันแล้ว เรามาศึกษาตัวอย่างการถ่ายทอดทางพันธุกรรมแบบนี้ในแมลงหวี่กันดูบ้างนะคะ
ในแมลงหวี่ยีน B ซึ่งควบคุมลักษณะสีตัว อยู่บนโครโมโซมเดียวกับยีน VG ซึ่งควบคุมลักษณะปีก โดยลักษณะตัวสีเทาเป็นลักษณะเด่น มีแอลลีนเป็น B บวก และลักษณะตัวสีดำเป็นลักษณะด้อย มีแอลลีนเป็น B ส่วนลักษณะปีกยาวเป็นลักษณะเด่น มีแอลลีนเป็น VG บวก และลักษณะปีกกุดเป็นลักษณะด้อย มีแอลลีนเป็น VG เมื่อนำแมลงหวี่เพศเมียพันธุ์แท้ ตัวสีเทาปีกยาว ผสมพันธุ์กับแมลงหวี่เพศผู้พันธุ์แท้ ตัวสีดำปีกกุด ได้ลูกรุ่น F1 เป็นแมลงหวี่ตัวสีเทาปีกยาวทั้งหมด เมื่อนำแมลงหวี่เพศเมียรุ่น F1 ไปผสมทดสอบ นั่นคือไปผสมกับแมลงหวี่เพศผู้พันธุ์แท้ตัวสีดำปีกกุด ได้ลูก test cross จำนวน 1,000 ตัว มีฟีโนไทป์ 4 แบบ คือ ตัวสีเทาปีกยาว 415 ตัว ตัวสีเทาปีกกุด 92 ตัว ตัวสีดำปีกยาว 88 ตัว และตัวสีดำปีกกุด 405 ตัว ดังแสดงในภาพ
หากยีนทั้งสองอยู่บนโครโมโซมคนละโครโมโซม ลูกที่ได้ทั้ง 4 แบบจะมีอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ต่อ 1 ต่อ 1
แต่เนื่องจากยีนทั้งสองอยู่บนโครโมโซมเดียวกัน อัตราส่วนที่ได้จึงไม่เป็น 1 ต่อ 1 ต่อ 1 ต่อ 1 หากไม่เกิด crossing over จะได้ลูก test cross ที่มีฟีโนไทป์เหมือนรุ่นพ่อแม่เพียง 2 ฟีโนไทป์คือ ตัวสีเทาปีกยาว และตัวสีดำปีกกุด แต่จากผลการทดลองพบว่า ลูก test cross ที่มีฟีโนไทป์ 4 แบบ โดยมีฟีโนไทป์ที่แตกต่างจากรุ่นพ่อแม่อีก 2 แบบ คือตัวสีเทาปีกกุด และตัวสีดำปีกยาว แสดงว่าเกิด crossing over ขณะที่เพศเมียรุ่น F1 สร้างเซลล์สืบพันธุ์
ซึ่งอัตราส่วนของฟีโนไทป์ในลูก test cross นี้ทำให้ทราบว่ายีนทั้งสองอยู่ห่างกันมากหรือน้อย คือหากพบฟีโนไทป์ที่ต่างจากรุ่นพ่อแม่จำนวนมาก เป็นผลมาจากการมีโอกาสเกิด crossing over มาก แสดงว่ายีนอยู่ห่างกันมาก หากพบฟีโนไทป์ที่ต่างจากรุ่นพ่อแม่จำนวนน้อย เป็นผลมาจากการมีโอกาสเกิด crossing over น้อย แสดงว่ายีนอยู่ห่างกันน้อย ทั้งนี้จำนวนลูกที่มีฟีโนไทป์ต่างจากรุ่นพ่อแม่ สามารถนำมาคำนวณหาระยะห่างระหว่างยีนได้ หากนักเรียนสนใจก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ นักเรียนจะเห็นได้ว่าเมื่อยีนอยู่บนโครโมโซมเดียวกัน จะมีการถ่ายทอดทางพันธุกรรม เป็นไปตามกฎแห่งการแยก แต่ไม่เป็นไปตามกฎแห่งการรวมกันอย่างอิสระของยีน จึงทำให้รูปแบบการถ่ายทอดทางพันธุกรรม แตกต่างไปจากการถ่ายทอดทางพันธุกรรมของยีนที่อยู่บนโครโมโซมคนละโครโมโซมอยู่บ้าง แต่อย่างไรก็ตาม หากยีนที่อยู่บนโครโมโซมเดียวกันอยู่ห่างกันมากๆ จนสามารถเกิด crossing over ได้ 100% ยีนทั้งสองนั้นจะมีรูปแบบการถ่ายทอดทางพันธุกรรม เช่นเดียวกับยีนที่อยู่บนโครโมโซมคนละโครโมโซม ดังเช่นการทดลองของเมนเดลที่ผสมพันธุ์ถั่ว 7 ลักษณะ ซึ่งพบว่ายีนที่ควบคุมลักษณะสีของเมล็ดและสีของดอกอยู่บนโครโมโซมเดียวกัน คือโครโมโซมคู่ที่ 1 ในขณะที่ยีนที่ควบคุมลักษณะฝัก ตำแหน่งที่ออกดอก และความสูงของต้นอยู่บนโครโมโซมเดียวกัน คือโครโมโซมคู่ที่ 4 ซึ่งเห็นได้ว่าถึงแม้ลักษณะที่เมนเดลศึกษาอยู่บนโครโมโซมเดียวกัน แต่ยังคงมีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมเหมือนกับลักษณะที่ถูกควบคุมด้วยยีนที่อยู่บนโครโมโซมคนละโครโมโซม เนื่องจากยีนเหล่านั้นอยู่ห่างกันมาก จนมีอัตราการเกิด crossing over เป็น 100% นั่นเอง
ทั้งนี้เมื่อกล่าวถึงยีน2ยีนหรือมากกว่า2ยีนที่อยู่บนโครโมโซมเดียวกันจะเรียกว่ายีนเหล่านี้เป็น linkage กันและเนื่องจากบนโครโมโซมแต่ละโครโมโซมมียีนอยู่จำนวนมากหากจะกล่าวถึงยีนทั้งหมดที่อยู่บนโครโมโซมเดียวกันก็จะเรียกว่า linkage group
จากบทเรียนนี้จะเห็นได้ว่าถึงแม้ยีนที่อยู่บนโครโมโซมเดียวกัน จะมีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมที่ซับซ้อนมากกว่าการถ่ายทอดทางพันธุกรรมที่เมนเดลอธิบายจากการทดลองผสมถั่วลันเตา แต่ก็ยังสามารถอธิบายการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนี้ด้วยกฎของเมนเดล